ไปไหนจ๊ะ
เรามีนัดเหรอ
ยืนนี่ก่อน
ไปแล้วนะ
ไปไหนจ๊ะ
ก็กลับบ้าน
เออ
เขาไปโตเกียวซื้อมาฝาก อุ้ยต้องยังมีพี่รุธนะ เป็นนักแสดงมานานเราต้องทำได้แม่หญิงจันมาศ
พี่เขาอยาก
โอเคพร้อมมากไปค่ะ
อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งไปจ้า
ของฝากจากญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
เอ้ย
ก็เยอะอยู่
โอ้ อันนี้
คือจะตอบ
บอกหรือว่าอวด
อวดหรือเปล่า
อ่ะ คือจะตอบว่าแบบไม่มีเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เนาะ
เพราะจริงๆปกติคือ
เดี๋ยวคนฟังอยู่อ่ะ
ไม่เพราะปกติก็คือนอกจากเขาจะซื้อมาฝากแล้วแม่เขาก็ชอบซื้อมาฝากด้วย
อะไรนะคะ
นอกจากเขาจะซื้อมาฝากแม่เขาซื้อมาฝากด้วย
โอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ก็ดีค่ะ
แต่ว่า ยังไม่ได้ถามเลยว่าดีอะไร
ก็ดีค่ะก็ได้ของฝาก
ไม่ดี
เออ
ก็ได้ของฝาก
ชอบชิ้นไหนมากสุดคะ
คือบางอันก็ซื้อฝากซื้อด้วยอะไรอย่างนี้เป็นอะไรที่เราอยากได้อยู่แล้วเขาก็เป็นธุระให้ไปซื้อมา
อ่า
เวลาอยู่ไกลๆกันมันมีความแบบคิดถึงกันบ้างไหมปาง
เนี่ยไม่รู้เลยว่านี้จะถูกถามอะไรแล้วแบบมันไม่ได้เตรียมมา
ยังไม่จบเดี๋ยวมันมีคำถามสุดท้าย
เออ
อะไรนะคะ
อยู่ไกลๆกันมันมีคิดถึงกันบ้างไหม
คิดแต่ไม่ถึง
รู้ได้ไงว่าไม่ถูก
ร้องเพลงไปเรื่อยๆคิดแต่ไม่ถึง
เออ จริงๆตอนนี้มันเป็นไงบ้างพอไปไหนมาไหนหลายๆคนเขาหยุดแซวหรือเขาแซวเพิ่มกว่าเดิม
ก็แซวไปเรื่อยๆแซวหนักไปเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆก็คืออย่างที่บอกก็ยังเป็นช่วงพัฒนาเรียนรู้กันอยู่ค่ะเพราะว่าแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าสำหรับปางการที่เราจะแบบเรียนรู้กันมันก็ต้องมีเวลาแต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่หมายถึงว่าเราทำงานเยอะส่วนเขาเที่ยวเยอะ
อย่างโดนแซว
ล้อเล่นค่ะ
พี่ปางอย่างโดนแซวเยอะๆอย่างนี้มันชินหรือยังพี่
ก็ยิ้มยิ้มไปเรื่อยๆค่ะเราไม่พูดอยู่แล้วเราก็จะยิ้มแบบ
เออหรือว่าเราจะเขินใส่ไปเลย
อะไรนะคะ
เขินใส่ไปเลยไหม
ส่วนใหญ่ก็หัวเราะแล้วก็บอกเอาบ้าใส่แล้วบ้าบ้าใส่แล้ว
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็คือไม่ว่างแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คาดหวังไหม
ไม่คาดหวังเลยค่ะจริงๆสำหรับปางคือแบบวาเลนไทน์มันก็เป็นวันแห่งความรักถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมัน
เออ
โอ๊ยพูดอะไรมันก็โดนหมดเลยอ่ะ
เออ
แต่วันนั้นคือหยุดงานเลย
มีงานไหมวันนั้น
standby
ยังว่างอยู่ค่ะ
เออ
หมายถึงอะไรยังว่าง
ว่างคืองานหรือว่าว่างให้เขาชวน
คิวที่แบบถ่ายละครมันยังไม่มี
อ่าก็แสดงว่าวันนั้นคือคิวว่าง เออ
ถ้าพูดถึงอันนี้ก็เหมือนวันวาเลนไทน์ครั้งแรกของคู่เราเนาะหมายถึงว่า
อุ้ย
อะไรอ่ะมันยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยมันจะเป็นวาเลนไทน์แรกได้ยังไงค
อ๋อ
แต่ถ้าเขาชวนไปวาเลนไทน์ด้วยกันไปไหมคะ
แบบดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
เดทเดทเออ
ขอเล่นตัวนิดนึง
ก็คือไป
ช็อต feel มาก ช็อต feel มาก
เล่นตัวแบบว่าแบบอาจจะไปอาจจะไม่ไปเอารอดู
เออแต่เรามีร้านกับชุดที่เราเลือกไว้แล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
เออมันรู้สึกไงบ้างว่าพอหลายคนอยากให้เรากลับมามีความรัก
คือทุกคนแบบเชียร์เชียร์สุดๆเชียร์สุดๆแต่ว่าแบบ ก็อย่างที่บอกค่ะมันต้องใช้เวลานิดนึงเราว่าแบบอยากจะค่อยเป็นค่อยไปมันเหมือนมันผ่านอะไรมาเยอะอะเนาะแล้วมันก็แบบอยากจะค่อยๆเรียนรู้หมายถึงว่าอยากให้แบบ อยากให้เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์แบบ ชอบกันในแบบที่แต่ละคนเป็นจริงๆไม่อยากให้มานั่งแบบอึดอัดหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบ
รีบร้อน
ถ้ามันรีบร้อนมันก็อาจจะมีบางเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันหรือว่ายังไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเรียนรู้กันที่แบบค่อยเป็นค่อยไปมีเวลาว่างก็มาเจอกันหรือว่าแบบ ถ้าแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอะไรที่แบบพยายามศึกษาการเรียนรู้กันก็ค่อยเป็นค่อยไปจริงๆอะค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรียบง่ายแล้วก็ธรรมชาติมากๆจริง
แต่ปางรู้สึกไงหลายคนอยากให้เรามีแฟนอยากให้เรามีความรักจะได้กลับมาสดใส
ใช่ก็ตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่โสดมาทุกคนก็ ถามหนูไม่หยุดเลย <laughs> จนกระทั่งวันหนึ่งมีข่าวขึ้นมาอะไรเงี้ยคนก็ลุ้นแบบอยากให้เราเหมือนกลับมาสดใสอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆก็ดีใจค่ะวันนี้ก็สดใสอยู่
น้ำอันไม่ถามว่าสดใสเบอร์ไหน โอ้โห
อย่างครั้งที่แล้วโอบเขาบอกว่าเสียงเชียร์ก็มีผลเหมือนกันเออสำหรับปางอ่ะมีผลไหม
กดดันไหมหรือว่าแบบ
จริงๆสำหรับปางปางมองเป็นแบบเป็นคู่จิ้นมากกว่าตอนนั้นที่แบบคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดคิดอะไรว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้เหมือนกัน
ก็คือถ้าตามหลักก็คือจิ้นแล้วก็จริงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหัวเราะเป็นคนบ้าเลยอะ
เอาเวลาถามเหรอเป็นแฟนกันไหมแกเลยถามอย่างเงี้ย
เอาก็เขาบอกเขาชอบเรา
เป็นนางเอกเป็นนางเอกเป็นนางเอก
เขาชอบเราที่เราหัวเราะเก่ง
อ้า
อ่ะเราก็เลยหัวเราะทั้งวันเลย
เราก็หัวเราะตลอดเลย
เหรอ
ปะ
เขาชอบเราหัวเราะเก่งเหรอ
ใช่เขาบอกใช่
ก็เขาเคยบอกนะ
อุ้ยศึกษาด้วย
เขาบอกว่าเราทำให้
แสดงว่าเราดูสัมภาษณ์เขาตลอดเลย
ต้องดูอยู่แล้ว ต้องดูอยู่แล้วจะได้มาตอบถูกไง
เออ
ปางเตรียมตั้งรับไหมถ้าสมมติว่าวาเลนไทน์เนี้ยมันแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
อย่าเซอร์ไพรส์แรงค่ะ
เออ
มันตื่นเต้นมันโตแล้วมันอยากได้อะไรที่ธรรมชาติธรรมชาติค่ะอันนี้ฝากบอกเลยนะ
แป๊บนึงตอนนี้เราธรรมชาติไหม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนกันไปแล้ว
หัวเราะอีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว
ก็นั่นแหละค่ะ ก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรเลยค่ะ ชอบอะไรที่ธรรมชาติธรรมชาติ ฝากบอกค่ะ
แต่ไม่ใช่พอแบบกินข้าวอยู่แล้วแบบจับมือว่าเราเป็นแฟนกันนะไม่ต้องใช่ไหม
เออเออ
ไม่รีบเลย ไม่เป็นไรค่ะ คุยกันไปเรื่อยๆอย่างนี้น่ารักดีค่ะ
เออ
เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้น่ารัก
เออมีความสุขใช่ไหมเวลาคุยกับเขา
เขาก็พูดได้เรื่อยๆค่ะ หนูก็ชอบฟังเขาพูดไปเรื่อย
อย่างเขาชอบเราที่เราหัวเราะเก่งเราชอบเขาที่
เราชอบอะไรเขา เที่ยว
ๆชอบที่อะไรอะคะ ชอบที่
หัวเราะอีกแล้ว
ทะเลาะไม่อยู่
พี่หัวเราะ
เขาก็เป็นคนตั้งใจทำอะไร เขาตั้งใจทำอะไรให้ฟังหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจขนาดนี้
ถ้าถามว่าติ๊กก็คือติ๊กผ่านหลายข้อแล้ว
ก็น่ารักดี
เออ
เนี่ยเขาฟังอยู่นะเนี่ย
อ้าวเขาก็ทำการบ้านเหมือนกันเหรอ
เขาฟังอยู่ทุกการสัมภาษณ์
แสดงว่าถือว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่แบบตลก แต่เราสวยด้วยตลกด้วย
ก็เลยบอกไงสวยด้วยตลกด้วย แต่ตอนนี้จีบไม่ได้แล้วนะคะ
โอเค อินเสิร์ตค่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
ขอพูดใหม่ได้ปะ
ไม่ได้แล้วค่ะเอาวันนี้แหละจะได้ลงเหมือนกันทุกสื่อ
เนี่ย ตอบตั้งนานมันไม่ได้อะไรก็ถามอยู่ได้
เราพูดเองไม่มีใครชี้นำคำถามยังไม่ได้ชี้
หัวเราะอย่างเดียวเลย
จบเลย
คำตอบนำคำถามแล้ว อ่ะ ดูหน้าก่อนให้สวยก่อนจะถ่ายรูปนิ่งแล้ว
ร้อนมา
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
สวยยังสวยยังสวยยัง
สวยยัง
ถ่ายยังไงให้ได้เป็นแม่หญิง